ขึ้นทางเก่าลงทางเก่าพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็มาได้เห็ดอยู่หม่องเก่านี่แหละพี่น้อง ย่างนำทางมาพี่น้อง พ้อพอดี อยู่ข้างทางเลย
ไปค่ะ
มื้อนี้
ก่อนสิเข้าป่า
คนบ่ขึ้นเนาะ
มื้อนี้คนบ่ขึ้น
เข้าไป ช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้อง
นี่นี่นี่เห็นละ สาวจันแรมเห็นอีกตัว เอ้า ขาเป็นจั่งใด เพิ่นได้มีอัน ห้องตาย
มันมีตองห้องตายอยู่พี่น้อง ถ้าได้ฮอดป่าตองอยู่
กำลังเป็นอันนี้เลยพี่น้อง เป็นจีเป็นจีน้อย
จีนี้
บ่น้อย บ่น้อยหรอกว่า ก็
โอ้ ตำเลย งามอยู่พี่น้อง เขาขายอยู่เลยพี่น้อง
จ้ะ นี่จ้ะ อีกโพนหนึ่ง เคยเกิดหม่องใดก็สิเกิดหม่องหั้นแหละจ้ะเนาะ
คนเหนือเจ้าเอิ้นเห็ดด่าน
เห็ดด่าน
ออกเป็นด่าน เป็นด่าน ออกเป็นเดินนะพี่น้อง ไป บ้านเฮาว่าเป็นเดินน่ะ ด่าน
เห็ดด่าน คนเหนือเอิ้นนะจ๊ะ
มันมีหลายดอกอยู่บ่
เอ้า เนาะ ปาด
อีหลี
สามดอก มีสามดอกอีหลี งามเนาะ สวยเลย อีกสองดอกจ้ะ โอ้ ขาอย่าเป็นฟอๆ จ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตกเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มบักงามเลยพี่น้อง
ลูกสาวจันแรมเคลียร์ไว้พี่น้อง
โอ้โห
ย่างบ่ทันสาวจันแรมเคลียร์หัวตักหัวขวมไปพี่น้อง ฮะ ท่านนี่หนีออกจากตีนดอยอยู่พี่น้อง
จ้ะ อยู่หม่องเก่าจ้ะ ข้างๆ เห็ดละโงกอะจ้ะ งามคักเนาะ
ของอันเนี้ยพี่น้อง
นี่ไง หอมหอมเลยพี่น้อง
ยังเน่ายังหอม
ยังเน่ายังหอมจ้ะ
ห่อใบตองไว้พุ่นน่ะ จนออกกลิ่นหอมๆ
คนเหนือก็ห่อใบตองไว้
จั่งเอาไปจี่
จั่งเอาไปจี่
ปิ้ง
ล้างแล้วก็ห่อใบตองไว้ ให้มันเน่าตื่มไปอีก
มันหอม มันหอม
แม่นบ่เนาะนี่เนาะ จ้ะ เอาเนาะ หอม
เบิ่งพี่น้องสิเคิงตาล่ะท่านได้ขึ้นดอยอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ว่าสิมาลุ้นเบิ่งเห็ดกอแดงเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปเบิ่งกันเนาะมันสิออกบ่เห็ดกอแดง
เป็นยังไงไป
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะจ๊ะมื้อนี้สาวจันแรมกับบ่าวต้นตะลุยกับพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้ะมาลุ้นมาชมกันเนาะว่าสิได้บ่สิได้เห็ดอีหยังเนาะจ้ะเนาะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสวยเติบเลยพี่น้องพาขึ้นดอยสวยพี่น้องมื้อนี้
ดินแห้งแล้วจ้า
ดินก็แห้ง
สาวจันแรมก็เก็บมาหลายแล้วล่ะ
มามื้อนี้ก็ขึ้นมาลองเบิ่งแต่ว่าขึ้นมานี่ท่านได้ออกจากหม่องทางขึ้นอยู่พี่น้องได้เครื่องกระตาล่ะเอ้าพี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้อง ก่อนอื่นต้นตะลุยฝากกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆนำเด้อพี่น้องจังบ่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากต้นตะลุยกับสาวจันแรมเนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยจ้า
ครับ
มีเห็ดเขาไข่กับเห็ดละโงกหมู่นึงนะจ๊ะเนาะ
เอาบ่หันก็สาวจันแรมมันถาเก็บอยู่หม่องทักทายกันนี่ล่ะเฮาว่าดินแห้งๆก็ยังเกิดคือเก่าเด้
แม่นอยู่จ้ะ วันสิบ่มีจุ่มจ้ะมี
มีเด้
มีหลายอยู่จ้ะจุ่ม
พุ่นจุ่มหนึงอยู่เทิง
ข้างบนจุ่มนึง มีเห็ดละโงกขาวแล้วจ้ะนะจุ่ม
โอ้หันก็เสียดายพี่น้องพอเห็ดละโงกหมู่นึงเนาะบ่ได้กดกล้องพี่น้องกดบ่ถือโอ้ยเสียดายพี่น้องได้แต่ภาพ
ได้แต่ภาพจ้ะ
ที่ได้เอาภาพละให้เบิ่งก่อนพี่น้อง <laughs> เป็นหน้าปกเนาะ
เห็ดละโงกจ้ะพี่น้องเห็ดละโงกขาวจ้ะแห้งละ
ดินแห้งคักเลยพี่น้อง
เครื่องโน้นเป็นแห้ง
อยู่ลุบๆงามอยู่แต่ว่าอยู่
จ้ะ ลุบๆงามอยู่
อยู่ของเทิงออกเป็นเหี่ยวๆพี่น้อง
เห็ดละโงกบานจ้ะพี่น้อง
สามบาน
สามบานติดกันเลย
คือสิจูมแต่มื้อคืนแต่มื้อวานนี่เนาะ
จูมเมื่อวาน
บ่ได้มาทางนี้
หาบ่เบิดเลยสองคน เห็ดเผิ้งทองคำจ้า
เพิ่นเฒ่าแฮง
เนาะ โอ้ยเนาะ
บ่มีฝน
ไว้แล้วเนาะ
บ่ได้เอาแล้วพี่น้องเอาเป็นเสื้อไหม
เห็ดเผิ้งสาดจ้ะ แห้งไปเบิดละพี่น้อง เนี่ย เห็ดเผิ้งสาดจ้ะ โอ้ หางมดแดงตัวนี้ ดอกนี้บ่ได้
ได้ดอกเดียวบ่
โอ้ย หางมดแดง หางมดแดง สี่ดอกนี่ ไปจังได๋เนาะ คือเหมือนขึ้นไปข้างบนกันเด้อ โอ้ย เห็ดละโงก ไม่เห็ดละงากเนาะ เห็นไหม ได้บ่ล่ะ
ได้บ่
พี่น้องเอ้ย บ่ได้ดอกเจ้าเนี่ย เหี่ยวเบิดเลย
เหี่ยว
เออ นี่กะดอกหนึ่งพี่น้องเนี่ย หมู่เดียวกันเหี่ยวเบิดเลย เห็ดเผิ้งชาดจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงน้ำหมากจ้ะพี่น้อง
เขี่ยจนล้ม
เขี่ยจนล้ม
ดอกหนึ่ง
บ่หรอกเนาะ
เอาแต่ดอกงามๆ เอาไปก็ล้างบ่ได้เด้พี่น้อง มันบางเนาะ เห็ดน้ำหมาก
เดี๋ยว เนาะ เห็ดหน้าขาวจ้ะ หรือเห็ดน้ำแป้ง
สาวจันแรมเหยียบแล้วพี่น้อง
เหยียบแล้วบ่ จูม เออ บ่ได้นี่ จูมหัว
หัวแตก เตะซื่อ จันแรมเตะ
จูมหัวแตก ไม่ได้หัวเลย
ไก่ พี่ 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 สองจุ่ม นี่อีกงานหนึ่ง พี่ พี่ ไปกันแล้ว
นี่กำลังเป็นจุ่ม เอาลืมตา
เก็บเต็มกำก่อน นี่เนาะ
เขาเจ้าเคลียร์ไหมพี่น้อง จนแปน
เคลียร์ครับ เคลียร์
โอ้ พี่ มา เพิ่นสิบ่ได้ไปเอากระต่ามาให้เพิ่น ลืมหอดกระต่าย่างมาซื่อ ก็สิบ่คิดว่าสิหลายเนาะ
ย่างไกลซื่อก็ล้ม
บ่แม่นล้ม บักหิน
เหมือนบักหิน บักหินกลิ้งใส่
บักหินกลิ้งใส่ สาวจันแรมมื่นบักหินนะ
หินกลิ้งใส่เห็ด ล้มสองนี่เนาะ ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งจ้ะ
อีกหนึ่งดอกกับจีนี่เนาะ จีหนึ่ง
จีนี่ เหี่ยวแล้วล่ะพี่น้อง
ได้ปะ ได้
แซ่บดีนี่
แกงคำหน่อยๆ
เห็ดผึ้งข้าว มันบ่ได้เห็ดเขาไข่นี่
เห็ดเขาไข่
เห็ดเขาไข่พี่น้อง
โอ้ย เป็นเด้อ เป็นด้านอัน ด้านเห็ดเผิ้งเขาเด้พี่น้อง สาวจันแรมก็ว่าเห็ดเผิ้งเขา เรียกเห็ดเขาไข่พี่น้อง
หอมอยู่ โอ้ พี่น้อง เขาเป็นแหลมพ้อเห็ดดินเลย เห็ดดิน
โอ้
งามเนาะ นี่ใต้ใบไม้
เห็ดดินครับ โอ้ สาวจันแรมเคลียร์ เคลียร์ลมก็ได้ อู้ย พุ่น ดอก โอ้ โอ้โห พุ่นน่ะ นี่ของบ่
เห็ดหน้าเขียว
เห็ดดิน
สาวจันแรมเอิ้นเห็ดหน้าเขียวเลย
<laughs> ฮะ ที่ข้างหน้า สาวจันแรมเคลียร์ไปเคลียร์มา เหยียบเห็ดเจ้าของอยู่
เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
ได้เลย มือหยิบเอาแล้ว
เหรอ งามเนาะ
ฮะ เก็บ
เก็บกันเลย บ่เคลียร์นี่ ย่านเหยียบอยู่นี่
มื้อนี้สีขาวล้วนๆ เลยพี่น้อง ในกะต่า
เห็ดเขาไข่ เห็ดละโงก เห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าเขียวเด้อ เขียวก็บ่เขียวคักเนาะ
เห็ดหน้าเขียวขาว
เขียวขาว เห็ดดินจ้ะ
เห็ดดินพี่น้อง จีนี่ก็แกงแซ่บเด้
จีก็แกงแซ่บ มา มาพี่ หมู่ใหญ่เนาะ
ว่าหั่นต้นตะลุยกับสาวจันแรมกับพ้อเอฟซีอยู่เทิงดอยเด้อพี่น้อง พ้อกันเพิ่นว่าเบิ่งคลิปต้นตะลุยกับสาวจันแรม ก็เห็นว่าเห็ดออก เพิ่นก็ขึ้นมานำพี่น้อง
คนอำเภอเดียวกัน
คนอำเภอเดียวกัน
ที่ใส่ไปฮะ เห็นว่าเขาจะมาเหยียบอยู่พี่น้อง ขนาดเที่ยวไว้ก็ไม่ก็ได้
เที่ยวหลายจนลืม
ลืมหมด แม่บ่น้อยดอก
บ่ บ่ได้ อ่อนจังเลย
อันนี้ก็บ่ได้ ฮะ เอากินหมดเลย เห็ดเขาไข่จ้ะพี่น้อง ดอกงามเลยนะ เอาต้นมึงไง
สาวจันแรมสี่ไว้
น่ะ
โอ้โห
มื้อนี้ได้แต่เห็ดเขาไข่หมาเห็ดเขาไข่จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวจังไปเบิ่ง อ้าว
เฮ้ยดอกนี้ดอกงามเนาะ
ดอกงาม มีจีพร้อมตัวสาวจันแรมมา
น่ะ เฮ้ย มันเป็นไฟเป็นแย้มเหยียบแล้วบ่พี่น้อง
หอมห่วยเลยพี่น้อง
<laughs> ในกระตามีแต่อันเดียว
<laughs> มื้อนี้มันเห็ดเขาไข่ตัวพี่น้องมื้อนี้ มันเห็ดดาน ไป
ตามมาตามมา
ตามสาวจันแรม
โอ้ย หลายดอกเลย สี่ดอกนะคะ อันเนี้ยหอมนะเนี่ย แห้งเถาแห้งหอมจ้ะ
หอมจนเมาดมหลายๆเมาเลยพี่น้อง <laughs> หอม
<laughs> เมาปันเบียร์ปันเหล้าคุณบอก <laughs> เอาอันนี้ก็คือกัน
ย่างอ้อมดอยพี่น้องมาพออยู่ทางขึ้นคือเก่าแล้วพี่น้อง
ทางขึ้นทางลงเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ยบนอยู่นี่กับใครเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ พอกันอยู่ทางลงเลยพี่น้องทางสุดดอยแล้ว ขึ้นทางเก่าลงทางเก่าพี่น้องมัน แล้วก็มาได้เห็ดอยู่หม่องเก่านี่แหละพี่น้อง ย่างอ้อมดอยไปบ่ได้ มื้อนี้มาได้ทางขึ้นทางลงพี่น้องมันเป็นต้านเห็ดอันเห็ดเขาไข่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่ง ได้อยู่เลาะๆหม่องเดียวกันนี่แหละพี่น้อง
เห็ดเขาไข่จ้ะเห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะเห็ดละโงกก็บ่หลายจ้ะ
เห็ดเขาไข่ เอ้าบัดทีนี้ต้นตะลุยก็สิได้ลำลาพี่น้องก่อน
เลยไปสิ
ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้คงสิลาก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า